และฝันและใฝ่ค่ะ ขอส่งสาวห้าวในตาหวาน มาน่ารักเบาๆในเพลงเดียวกันกับแตงไทย วี สิบค่ะ
แตงไทย เป็นไงจ๊ะ
เต้นไม่ตรงจังหวะค่ะ
ฮะ
เต้น
เต้นไม่ลงจังหวะ
ค่ะ แล้วก็
เกิดอะไรขึ้น มัน เหนื่อยหรือไงหรือ
ไม่ไม่ไม่เนี่ยค่ะ จะอธิบายว่าไงอ่ะแล้วก็แล้วก็ตอนเต้นกับร้องเสียงเสียงมันสั่น
อืม
ค่ะ
แล้วกรรมการเขาว่าไงอีกไหม ต้องปรับ
ก็ประมาณนี้ก็เนี่ย ที่ที่กรรมการพูดตรงกับที่หนูคิดเลยค่ะ
อ๋อที่ว่าเมื่อกี้เนี่ยเหรอ อ๋อ ให้คะแนนตัวเองเท่าไหร่
สี่ค่ะ
C
ค่ะ
แตงไทยครูใหญ่ให้ B บวก Voice B Dance ให้ A Acting ให้ B พี ดี ให้ C บวก รวมแล้วได้ B Yeah.